สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีรับเข้าสู่รายการใหม่ รีวิวไปขายไป มันต้องเป็นบ่นไปขายไปแต่ว่า โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์เจ้าใหญ่เจ้าเดิมจากจีน มิสเตอร์ FiFine เขากลับมากันอีกแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือไมโครโฟนตัวนี้นะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับ มันไม่ใช่เมาส์นะครับ เอาออกไปเลยเมาส์แต่ว่ามันคือเจ้าสิ่งนี้ครับ นี่คือ AmpliGame FiFine Stream Controller รุ่น ดี หก ดี หก What is this แล้วมันทำโอมันคืออะไร จากหน้าตาเนี่ยอาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือเครื่องที่มีปุ่มอยู่ สิบห้า ปุ่มนะครับ คุณสามารถ custom ปุ่มพวกนี้ให้มันเป็น shortcut ทางลัดสั้นๆ ให้การทำงานของคุณบนคอมพิวเตอร์หรือว่าตอนที่คุณสตรีมมิ่งสะดวกสบายมากขึ้น นี่คือฟังก์ชันของมันเลย เพราะฉะนั้นคุณ เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ ฟังก์ชันมันมีเยอะมากๆ มาทดสอบกันเลยครับ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่ไอ้นี่มันจะแยบไปยาวกว่านี้และตัวกล่อง ดี หก ที่ผมได้มารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสีดำซึ่งจริงๆแล้วมันมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนั่นคือสีดำสีขาวและก็สีชมพู ในตัวเครื่องนะครับจะมีทั้งหมด สิบห้า ปุ่มด้วยกัน กดกึบกับฟังสบาย แล้วก็จะมีฟีเจอร์อย่างเช่น สี อาร์ จี บี ที่คุณสามารถกดเปลี่ยนได้โดยการกดปุ่มข้างหลังนะครับสำหรับสายนั้นจะเป็นสาย ยู เอส บี ต่อไปถึง Type C เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับ เป็น Plug and Play สามารถเสียบแล้วใช้ได้เลย สำหรับตัวซอฟต์แวร์นะครับ เราจะต้องไปโหลดที่ตัวเว็บไซต์ของ FiFine ครับ ที่เป็น Official นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง สำหรับใครที่ซื้อแล้วต้องโหลดตัวนี้มา เพราะถ้าคุณไม่โหลด มึงจะซื้อมาทำอะไร โอเค และนี่คือทั้งหมดของข้อมูลเล็กๆนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อคุณต้องดูก่อนว่ามันดีจริงหรือเปล่า นี่คือเขาให้มานะครับ สิบห้า ปุ่มครับ นับเลย ห้า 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 นี่ สิบห้า ปุ่ม ตอนนี้นะครับผมตั้งค่าให้มีการเปิดเว็บ Steam โอ บี เอส Paint dot net แอปตัดต่อของผมเอง Chrome Discord YouTube Facebook Instagram ซี พี ยู ซี เพื่อดูสเปค แล้วก็ปุ่ม Record ของ โอ บี เอส แล้วก็ปุ่ม สาม ปุ่มที่โชว์รูปภาพหรือเปิดภาพใน โอ บี เอส แล้วก็เพิ่มแสงสว่างในตัวของเครื่องนี้ มันได้จริงหรือเปล่า สมมติว่าผมอยากจะโชว์ภาพผมที่ผมตั้งค่าไว้ในเครื่องนี้ให้ โอ บี เอส ทำงาน ผมไม่ต้องไปกดที่หน้า โอ บี เอส ทุยผมกดตรงนี้เลยอยู่นะครับ สาม สอง หนึ่ง Look at this เปิดปิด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  Oh my god Oh my แล้วมันทำอะไรได้อีก มีอีกครับ นี่ สมมติว่าผมอยากจะเปิด Google Chrome ผมเปิดแล้ว แต่ผมจะให้มันขึ้นจอเพราะว่าผมปรับ Screen Capture เอาไว้ให้มันปิดอยู่ เปิดจอ สาม แล้วผมก็มีปุ่มที่สามารถเปิดเว็บไซต์ YouTube Facebook หรือ Instagram ได้ YouTube กดตุ่ม โอ้ Facebook บุ้ม โอ้ sexy ladies and then Instagram Oh my god This is amazing This is amazing technology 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 ผมอยากซื้อครับ ผมซื้อมาแล้ว แล้วจะใช้งานยังไงอ่ะ Easy look at this โอเค ผมจะเปิดนี่เลยกัน นี่คือหลังบ้านของมัน นี่เป็นแอปปฏิบัติการของมันนะครับ คุณต้องโหลดอันนี้มา ถ้าคุณไม่โหลดมา มึงจะซื้อมาทำเหี้ยอะไรใช่ไหมเออ งั้นเรามาสอนกันเลยว่ามันทำอย่างไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นจอใหญ่ให้นะ อืม โอเค โอเค ในตัวแอปเนี่ย มันมีมากกว่า Discord และก็ โอ บี เอส ครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้อันอื่น มันจะมีปุ่มนี้ คุณต้องไปโหลด ปลั๊กอินมาเพิ่มเติม สมมุติว่าคุณอยากให้มันมีฟังก์ชันที่มันลึกเข้าไปในระบบของเอ่อ Adobe ระบบของ Photoshop After Effects มันมี มันมีแน่ๆครับ คุณแค่จะไปหามาให้ได้ มันมีอยู่ มันมีอยู่นะครับ แต่ว่าในตัวของ ดี หก เนี่ย เขาร่วมมือกันกับ โอ บี เอส นะครับ เพราะว่ามันเป็น standard ทั่วไปของการสตรีมมิ่งนะ มันก็จะมีกดปุ่มอัด ปุ่ม stream ปุ่มเปลี่ยนฉาก ปุ่มการมองเห็น ปุ่มสตูดิโอ ปุ่ม screenshot ปุ่มเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ background background อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้ใช้นะ คุ้มค่ามาก ส่วน Discord ก็ได้ นี่ สมมุติว่าไมค์ไมโครโฟนคุณ mute ไม่ได้ใช่ไหม ก็มี เห็นไหมมีปุ่ม mute ก็ mute เองเลย มีปุ่มหูฟัง มีปุ่ม Voice Channel Text Noises User Volume Control ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของ สิบห้า ปุ่มนี้ครับ แล้วก็จะมีระบบทั่วๆไปครับ อย่าง Toolbox ที่สามารถเป็นปุ่มกดไปที่เว็บไซต์อื่นได้ เปิดไฟล์อื่นได้ เปิดแอปพลิเคชันอื่นในเครื่องของเราได้ หรือว่าเป็น Mouse Event Hold Key Hot Key Multimedia ทำได้หมดเลย คุณแค่ต้องไปศึกษาเอาเองนะครับ อันนี้สำหรับสายใครที่ชอบกด Soundpad นะครับ มีครับตัวเล่น Audio มีแน่นอนนะครับ มีแน่นอน ส่วนข้างบนสุดก็คือ FiFine Control Deck นะครับ ตัว Control Deck เนี่ย อันนี้จะเป็นสำหรับตัวของตัวเครื่องนะครับ สมมุติว่า สิบห้า ปุ่มยังมีไม่พอ มันก็จะมีเอ่อเป็นตัวไฟล์นะครับ สมมติว่าผมกดปุ๊บ คุณสามารถกดที่ไฟล์ปุ๊บ เพื่ออาจจะเป็นเปิดช่องต่อไป ก็คือเพิ่มที่ว่างให้กับมันนะครับ แล้วก็สมมติว่าคุณจะกลับมาหน้าหนึ่งก็กลับมาหน้าหนึ่งตุ๊บ เห็นไหมทีนี้คุณก็มีหน้าหนึ่งกับหน้าสองเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ Amazing ไหม God damn it's so amazing man I can't believe it's so amazing ยังไม่พอนะครับ คุณสามารถ custom รูปภาพไปด้วยเพราะว่า เอ่อ มันมีรูปนะ คุณ custom ได้ จากที่คุณเห็นเมื่อกี้นะ ว่ามันมีภาพผมอยู่ ซึ่งไอภาพนั้นมันคือปุ่ม Instagram ครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ยังไม่พอตัวเครื่องมีสีด้วย ปรับสีได้ My God ก็ประมาณนั้นครับสำหรับตัว ดี หก สำหรับคนที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับ ที่คุณใช้ได้ โอ บี เอส อะไรเยอะมากเนี่ย ต้องการให้มันมีปุ่มที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเป็นทางลัดอย่างรวดเร็ว คุณต้องซื้อมาสักตัวหนึ่งนะครับ ซื้อ ดี หก เลย ซื้อจาก FiFine เลยนะครับ ซื้อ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  ผมบอกเลยว่าแอปของมันมีให้คุณใช้เพียบ option มีเยอะมาก ที่ผมบอกไปเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ผมเป็นคนไม่ค่อยใช้แอปพวกนี้นะครับ แต่ว่าพอผมได้ใช้กับตัว โอ บี เอส เนี่ย เฮ้ย option มันเยอะมาก และบางครั้งผมชอบที่มันสบายด้วย ผมไม่ต้องมานั่งกดเองตามใจชอบสำหรับสตรีมเมอร์มันเพื่อสตรีมเมอร์ มันก็เขียนชื่ออยู่ไอสัตว์ มันเขียนอยู่ มันเขียนว่า Stream Controller เพราะว่ามันเพื่อสาย stream เพื่อคนที่ชอบ stream รีวิวสั้นๆเลยนะครับ จากที่ผมสอนมาหมดทั้งหมดนี่คือผมบอกการใช้งานของมันนะ ดี หก ผมใช้แล้ว ผมชอบจากใจที่ไม่ได้ใช้อะไรควบคุมอะไรบ่อย พอใช้แล้วทุกอย่างมันดี มันสนุกดีที่ว่าทุกอย่างเราขี้เกียจเรากดแค่ปุ่มปุ่มนี้ปุ่มเดียว มันพาไปนู่นไปนี่ตามเราตั้งค่าเอาไว้ เรียบร้อยเลยทุกอย่าง it's so easy simple as that ผมให้ไปเลย สิบ เต็ม สิบ ไม่ใช่สตรีมเมอร์ก็ซื้อได้ครับ ซื้อมาทำอะไรก็ได้ แบบเป็น shortcut ให้กับตัวเองดูสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็สวยด้วยนะครับ ต้องมีติดบ้านไว้นะครับ ราคาประมาณนี้ ซื้อผ่าน Shopee เลย ลิงก์อยู่ข้างล่าง ซื้อเลย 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 แล้วก็ขอบคุณ FiFine ที่ส่งเสื้อให้นะครับ ผมชอบเสื้อนี้มากเลยนะครับ แล้วก็อืมอันนี้ก็เป็นโต๊ะใหม่นะ ผมได้โต๊ะนี้มาจากพ่อแม่นะ ซึ่งขอบคุณมาก โอเค ผมมีปุ่มหยุดอัดอยู่ครับ สาม สอง หนึ่ง bye bye ที่เกิดว่าพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีก ก็สวัสดีตอนบ่าย ตอนเย็น และตอนค่ำนะครับ bye bye